กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้พี่ๆกทมช่วยด้วย
ครับผม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำเสียงสูงทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะพี่มีเรื่องอะไรจะนำเสนอก่อน
อ่ะ ต้องบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีการนำเสนอข่าวจากพี่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักรวมถึง MetroTV ของเราด้วยนะคะขออนุญาตที่จะสรุปให้ฟังเป็นข้อมูลจากศูนย์พระรามหนึ่งเก้าเก้านะคะศูนย์วิทยุพระรามต้องบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าดิเอ็มโพเรียมซอยสุขุมวิทที่ยี่สิบสองนะคะพื้นที่เขตคลองเตยแน่นอนว่าสถานที่เกิดเหตุคือศูนย์การค้าดิเอ็มโพเรียมเขาบอกว่าห้างสรรพสินค้าดังกล่าวเป็นลักษณะของอาคารคอนกรีตหกชั้น
อือฮึ ครับ
แล้วต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้น บี สอง ซึ่งเป็นห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น กระดาษทิชชู่กล่องกระดาษขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ
เดี๋ยวนะกระดาษทิชชู่ติดไฟกล่องกระดาษตัวลุกน้ำยาล้างห้อง่น้ำนี่สารเคมีตัวลุกเหมือนกัน
ค่ะ ใช ค่ะซึ่งพี่ๆเนี่ยก็เข้าไปช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้ในช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเก้านาฬิกานะคะก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ล่าสุดมีการรายงานว่าพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายโดยประมาณยี่สิบตารางเมตรเท่านั้นนะคะข้อสันนิษฐานเบื้องต้นสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ตู้ control ระบบอินเทอร์เน็ตค่ะน้องพี
อืม
รถดับเพลิงเนี่ยก็เข้าไประงับเหตุเอาไว้ได้นะคะก็แน่นอนว่าเป็นสถานที่รับผิดชอบของพี่ๆสถานีดับเพลิงคลองเตยขอบคุณพี่ๆมาณที่นี้ด้วยอันนี้เป็นการรายงานล่าสุดนะคะสรุปเหตุล่าสุดค่ะ
ครับผมเราไปเข้าสู่ภารกิจของแต่ละเขตกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่เขตยานาวาครับในการตรวจพื้นที่
ค่ะ
สำหรับเขตยานาวานะโดยทางคุณสุทัศน์รุจินรงค์ครับผู้อำนวยการเขตยานาวานั้นพร้อมด้วยทางคุณรัตนาพรสังฆกรมานิตครับแล้วก็คุณนาวินวานิชครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนะครับ หัวหน้าฝ่ายปกครองหัวหน้าฝ่ายโยธาครับหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดหัวหน้าฝ่ายเทศกิจหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันตรวจพื้นที่โดยเริ่มจากซอยประดู่ถึงแยกตัดถนนสาธุประดิษฐ์ครับเพื่อดูสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมกับมีการสั่งดำเนินการเพื่อแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับดูภาพกันยาวๆสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าเนี่ยแหละครับ ท่าน ผู้ผู้อำนวยการเขตยานาวานะฮะแล้วก็พร้อมทีมงานหัวหน้าหลายๆฝ่ายนะครับก็ลงพื้นที่เป็นกิจกรรมประจำอยู่แล้วนะฮะที่จะลงไปดูปัญหาเรื่องสายไฟหรือไม่เรื่องของกิ่งไม้ต่างๆที่ยื่นล้ำมาในถนนหรือไม่นะฮะหรือว่าเรื่องของผิวการจราจรผิวทางเท้าที่มีการชำรุดทรุดโทรมหรือไม่ต้องมีการซ่อมแซมอย่างไรนะครับฝาท่อระบายน้ำบริเวณไหนนะฮะต้องมีการเปลี่ยนหรือมีการถูกขโมยหรือไม่เช่นเดียวกันไปทีเดียวนะครับไปกับหัวหน้าหลายฝ่ายเวลาสั่งการสั่งการแก้ไขได้เลยทันทีนะฮะก็ตั้งแต่ซอยประดู่นะฮะถึงบริเวณของตัดถนนสาธุประดิษฐ์นะครับหรืออย่างกรณีนี้คือสายไฟสายไฟโดนต้นไม้นะครับไปขึ้นเป็นเถาวัลย์เลยนะฮะก็ต้องมีการแก้ไขเพื่อจะได้
ค่ะ ค่ะ เท้าวันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนเกี่ยวกันไหม
เรื่องอะไรแล้ววะ
สุนทรภู่
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม ไปต่อกันเลยครับพี่ ไม่คือดีไงดี
<laughs> ไปต่อกันที่
คือบทกลอนผมก็จำไม่ได้จริงๆว่ามาจากรามเกียรติ์
สุนทรภู่ค่ะสุนทรภู่
มาจากสุนทรภู่ หรือมาจากเรื่องอะไรมากมาย
สุนทรภู่
อย่างเช่น
เสาทรงม่วงช่วงลับกับสบาย อันนี้ก็สุนทรภู่
แล้วถ้าเกิดมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กลืนแกลงแรงอย่าให้ใฝ่ฝันหาใช่เหรอ
เป็น อ่า เหมือนกัน อ่า
กาบเหเรือเอ้ยไม่ใช่กาบเหเรือ จำไม่ได้แล้วเนี่ยคือจำไม่ได้จริงแต่
อ่ะ ต่อเนื่องกันไปที่เขตดินแดงค่ะมีการตรวจพื้นที่เช่นกันค่ะ
ครับผม
ที่เขตดินแดงนะคะนางสาวสายศรีหิรัญประเสริฐวุฒิค่ะผู้อำนวยการเขตดินแดงผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดฝ่ายเทศกิจฝ่ายโยธาฝ่ายสิ่งแวดล้อมฝ่ายพัฒนาชุมชนและฝ่ายปกครองค่ะได้มีการออกตรวจพื้นที่บริเวณถนนประชาสุขสำรวจความเรียบร้อยบนทางเท้าจัดเก็บป้ายโฆษณาที่ผิดกฎหมายนะคะแจ้งเจ้าบ้านที่ตั้งวางสิ่งของรุกล้ำพื้นที่สาธารณะค่ะจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคือพูดง่ายๆคือท่านก็ไม่ได้อยากจะแบบดำเนินคดีอะไรก่อนคือไปตักไปเตือนก่อนนะแล้วก็ถ้าบอกว่าถ้ายังทำอีกเนี่ยอาจจะโดนปรับ
อืม ครับผม
นะคะ
ไปต่อกันที่เขตบางคอแหลมนะฮะในการจัดเก็บสิ่งของเหลือใช้นะครับ
ค่ะ
สำหรับเขตบางคอแหลมครับทางคุณจิตรดาถนอมศักดิ์ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมนะครับมอบหมายให้กับฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะจัดเจ้าหน้าที่นะฮะพร้อมทีมงานกวาดเข้าดำเนินการจัดเก็บสิ่งของเหลือใช้ตามโครงการนัดเวลาทิ้งนัดเวลาเก็บขยะชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็ขยะอันตรายหมู่บ้านพัทราวิลล่าสองแล้วก็ซอยชะแลมนิมิตห้านะครับและนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไปครับ
ค่ะต่อเนื่องกันไปที่เขตคลองสามวากันบ้างนะคะมีการตรวจสอบจุดอ่อนน้ำท่วมค่ะ นายหัสดินปิ่นประชาสารผู้อำนวยการเขตคลองสามวาได้มอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายเทศกิจจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจค่ะตรวจสอบจุดอ่อนน้ำท่วมขังตามแผนปฏิบัติการและตรวจสอบแก้ไขปัญหาต้นไม้ล้มในถนนวัดสุขใจนะคะและถนนนิมิตใหม่และขอให้ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในเขตคลองสามวาได้รับทราบเพื่อระมัดระวังดูแลสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆด้วยในช่วงที่มีฝนตกลมแรงโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะต้องตรวจสอบให้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่เสมอ
ไปต่อกันที่เขตสะพานสูงในการเปิดทางน้ำไหลครับสำนักงานเขตสะพานสูงนะฮะโดยทางคุณกาญจนาฉาบสุวรรณครับผู้อำนวยการเขตสะพานสูงแล้วก็ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสะพานสูงนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายโอ้โหเอาเสาอะไรไปอ่ะเอาเสาอะไรไปกันอ่ะ พร้อมหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขาภิบาลนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของเขตสะพานสูงคณะทหารร่วมกิจกรรมนะครับในการกำจัดผักตบชวาและก็วัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำไหลบริเวณของคลองวังใหญ่ครับซึ่งดำเนินงานโดยฝ่ายโยธาและก็ฝ่ายรักษาความสะอาดและมีการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่นะครับณบริเวณของเทรนดี้ทารานะครับแล้วก็ถนนราชพัฒนาพื้นที่เขตสะพานสูงนะครับที่เห็นเมื่อกี้คือเอาเสาไปนึกว่าจะไปสอยมะม่วงไม่ใช่นะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาไม้ยาวๆไปเนี่ยเพื่อจะไปจัดการเขี่ยเอาผักตบชวาที่มันเนี่ยแหละครับไม่ได้สอยมะม่วงนะฮะเขี่ยผักตบชวาที่มันอยู่ไกลเพื่อจะได้เป็นทางที่น้ำไหลได้สะดวกแล้วก็ไม่เกิดปัญหาน้ำที่ขังรอการระบายนะครับ
นะคะต่อเนื่องกันไปเลยค่ะที่เขตวังทองหลางค่ะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะไปดูกันค่ะ อีกหนึ่งภารกิจของพี่ๆค่ะนี่แหละค่ะการบริหารจัดการน้ำที่ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะนั่นก็คือการเก็บขยะต่างๆที่ติดบริเวณหน้าตะแกรงน้ำเอ่อตะแกรงระบายน้ำนะคะนางเกษราพรสัตยาชัยผู้อำนวยการเขตวังทองหลางค่ะมอบหมายให้ฝ่ายรักษาความสะอาดจัดพนักงานทั่วไปเก็บขยะกิ่งไม้แล้วก็ที่ติดอยู่ที่บริเวณตะแกรงระบายน้ำนะคะบริเวณซอยรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ
และนี่เป็นนะครับภารกิจของแต่ละเขตนะฮะทั้ง ห้าสิบ เขตที่ลงมือนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีความเดือดร้อนกับประชาชนในพื้นที่เขตนะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาดูภารกิจของพี่ฮีโร่กันบ้างนะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ